สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ อ่า เราไม่ได้อันนี้นานแล้วเนาะ ไอ ซีรีส์ Gundam The Witch from Mercury หรือว่า กันดั้มแม่มดจากดาวพุธนะครับ ตัวนี้เป็น mobile suit อ่า mobile suit Gundam The Witch from Mercury Expansion Parts Set 1 อ่า เอาง่ายๆคือตัวนี้เป็นเซตของ สามตัวร้ายนะ จริงๆบางตัวมันก็ไม่ร้ายนะ อ่า บางตัวมัน มันกลับมาดีแล้ว อันนี้จะเป็น michaelis แล้วก็ Dual Blade แล้วก็แล้วก็ pharact นะฮะ เป็นชุดเสริมปรากฏในซีรีส์ตอนท้ายๆ หรือว่าซีซั่นสองนะฮะ เป็น ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นะ เป็นพวกเซตโล่ เซตโล่นะฮะ มีโล่ มีปืนนะครับไอ้พวกนี้จะปรากฏตัวในซีซั่นสอง ถ้าใครตามซีรีส์ The Witch from Mercury ก็จะเห็นอยู่นะฮะ โล่ก็จะเป็น Dual Blade แบบรุ่นอัปเกรดเนาะ แล้วก็ Beam Saber สีเขียว แล้วก็ปืนนะฮะ หนึ่ง อันนี้ก็มีสายด้วย ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยตัว stand อ่า เรียกเป็น Action Blade ย่อยก็ได้นะ สีขาวใสนะฮะ อ่า ข้างในจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือ Dual Blade เวอร์ชันอัปเกรดนะฮะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีปืนกระดาบนะฮะ ใช้เล่นคู่กับ Dual Blade ตัว อ่า ตัวที่มันมีขายทั่วไปเนาะ อันนี้ แล้วก็จะมีปืน ปืนของ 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 pharact นะฮะ อันนี้จะเป็น ซีซั่นสอง ปรากฏในซีซั่นสอง ปรากฏมานิดนึงนะฮะ อ่า แล้วก็ michaelis นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์อันนี้ก็อยู่ใน part ของซีซั่นสองนะฮะ โอเค ใครตามซีรีส์ The Witch from Mercury ก็จะรู้กันเนาะ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะ แยกย่อย นะครับ อันนี้คือวิธีติดตั้งแล้วก็วิธีประกอบนะฮะ มันเป็น มัน มันเป็น expansion มันเป็น expansion set ก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะที่ แล้วก็จะมี ของ กูเอล ดิเลนซ่า โผล่มาหน่อยก็คือบีมบีมดาบยักษ์เนี่ยนะ อันนี้อยู่ในซีซั่นหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาเปิดให้ดูด้านในนะฮะ ตอนนี้ยังหาได้อยู่ไหมนับเวลาจากที่โพสต์ยังหาได้อยู่นะ ไม่ หาไม่ยากนะฮะ อยู่ตามร้านขาย โมเดลทั่วไปหรือว่าจะหาในแอปส้มก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้รถทามิยาเนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านไวรัสมินิโฟวิวนะฮะ มีลิงก์เพจด้านล่างใต้คลิปนะครับ เย้เสร็จแล้ว part เสริมไม่ประกอบ เดี๋ยวไปประกอบตอน ทำพวก ประกอบสามตัวลายนี้นะฮะ ประมาณนี้ ราคาก็นั่นแหละ อย่างรู้ๆกันก็ อ่า หนึ่งหนึ่งใบเทาบวกใบแดงนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้นะ รูปร่างด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวพิเศษอ่าคล้ายๆเหมือน เหมือนเหมือนประมาณพีบันไดนะมันมันก็เลยออกประมาณกล่องขาว โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ